อาจจะเป็นมุมมืดของเจอร์เก้นคล็อปป์ก็ได้นะครับที่ใครยังไม่เคยได้ฟัง นักข่าวที่เป็นประเด็นครับก็บอกว่าหลังจากเจอร์เก้นคล็อปป์เนี่ยหัวร้อนจนคนกลัวเลยนะครับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ นักข่าวคนเดนมาร์กครับที่มีปัญหากับเจอร์เก้นคล็อปป์เปิดเผยหลังฉากครับว่ากุนซือลิเวอร์พูลอย่างคล็อปป์เองยังคงแสดงอารมณ์หงุดหงิดที่ทีมบุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสามแบบเข้มข้นต่อเนื่องนะจนคนรอบข้างตกใจกลัวนะครับแต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ติดใจกับเหตุการณ์นี้ ระหว่างให้สัมภาษณ์หลังตกรอบแปดทีม เอฟ เอ คัพที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวานนะครับคล็อปไม่ถูกใจคำถามเรื่องความเข้มข้นลูกทีมลดลงในช่วงต่อเวลาพิเศษจนวิจารณ์นักข่าวกลับพร้อมเดินออกกลางคันเลยนะครับนักข่าวอย่างคริสเตียนเฟเดริกเซนนะครับคู่กรณีเจ้าของคำถามได้บอกเบื้องหลังครับบอกว่าเอ่อหลังจบเกมอารมณ์หงุดหงิดของคล็อปกลับดูเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเขาบอกว่าคำถามของผมนั้นโง่เขลาและไม่ต้องการยืนให้สัมภาษณ์อีกต่อไป เขาเดินออกไปก่อนคำถามที่สองด้วยซ้ำนะผมก็แบบว่าอะไรกันวะมันเป็นคำถามที่ค่อนข้างใสซื่อและไม่ได้โง่เขลาโดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่คำถามที่ฉลาดแต่ก็ไม่ได้โง่เขลาอะไรขนาดนั้น และแน่นอนว่าไม่มีเจตนาก้าวร้าวด้วยดังนั้นการตอบสนองของคล็อปทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มาก ผู้คนที่ยืนรอบข้างต่างหวาดกลัวและตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์มันไปต่อหลังจากสิ่งที่คุณเห็นในทีวีระหว่างกำลังเดินอ้อมตัวผมผมถามว่าทำไมเขาถึงรู้สึกโกรธขนาดนั้นล่ะแล้วคล็อปก็ตะโกนกลับมาพร้อมกับผลักไมโครโฟนของผมออก ตอนนั้นผมคิดว่าเป็นปฏิกิริยาที่แปลกจึงถือไมค์เดินตามแต่คล็อปเนี่ยเอาแต่ผลักออกแล้วก็ต่อไปตามทางสั้นๆผ่านห้องแต่งตัวแมนยูความจริงคือหงุดหงิดสุดๆอ่ะและกำลังพยายามหนีจากการให้สัมภาษณ์ เราต้องบอกว่าหนึ่งในถ้อยคำที่คล็อปตะโกนกลับมาเนี่ยมีการกล่าวหาว่าเฟเดริกเซนเนี่ยทรงไม่ค่อยดีซึ่งทำให้โดนวิจารณ์อาจจะเข้าข่ายบูลลี่ร่างกายแต่เฟเดริกเซนไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับเขาบอกว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาจะสื่อแน่นอนอย่างแรกเลยผมไม่ใช่คนที่น้ำหนักตัวมากเกินเหตุและถึงแม้จะเป็นความจริงแต่คนอย่างคล็อปไม่มีทางคิดแบบนั้น ความหมายของคล็อปคือผมไม่มีความสามารถพอจะถามคำถามเขาไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นผมมองเหตุการณ์แบบนี้นะมันเป็นแค่การแสดงความหงุดหงิดที่ย่ำแย่จากวิธีการซึ่งลูกทีมของเขาแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ผมไม่มีปัญหาอะไรอย่างสิ้นเชิงการสัมภาษณ์ครั้งหน้าผมกับคล็อปยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในฐานะมืออาชีพ อันนี้คือสิ่งที่นักข่าวอย่างเฟเดริกเซนนะครับคู่กรณีที่เป็นเจ้าของคำถามนักข่าวคนเดนมาร์กที่ไปถามคล็อปแล้วคล็อปฉุนจัดครับไม่พอใจนะครับบอกว่าเองไงทรงไม่ค่อยดีมาถามฉันอะไรแบบนี้ฉันก็ไม่อยากจะตอบนะครับก็ผลักไสครับไม่อยากจะเป็นแบบนั้นครับโอ้โห นักข่าวคนนี้ก็ออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังครับในมุมมืดของคล็อปที่อาจจะเห็นแล้วหวาดกลัวว่า อารมณ์คล็อปนี่คือแบบฉุนมากๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม